ลุงหลอด FC วันนี้มีรายการบั้งไฟที่ย้ายมาจากบ้านเหล่าน้อยย้ายมาจุดบ้านโนนกอกตำบลสหธาตุอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดยอดอภิมหาอมตะนิรันดร์การบั้งไฟแสนบั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดานะครับเป็นรายการบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่อลังการระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับแอดเทวดา บั้งที่หนึ่งบั้งที่สองสอราชวงศ์นะครับผมสี่ร้อยซัมซีมนะครับบั้งที่สามไผ่สีทองอองลองเดินนองบั้งที่สี่จอเจริญสุขสุขใจยิ่งนักนะครับบั้งที่ห้านครเสาเล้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 า บั้งที่หกสามเทพนะครับผม บั้งไฟสามเทพนี่ของหลอด FC นะครับผมนำมาตลอดนะครับว่าเพิ่นเป็นบั้งไฟเก่งนะครับไฟล่าสุดมือว่านกับผ่านหวานเจี๊ยบนะครับหวานบ่ฮู้สิหวานจังไดหวานจนแหดคอนะครับผม <laughs> หวานจนแหดคอเลยทีเดียวนะครับบั้งที่เจ็ดสอพรพิมลคนอุบลราชธานีนะครับเจ้าถิ่นนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันสอพรพิมลนะครับผมไอ้ลักนะครับผมมาบั้งที่แปดโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะครับบั้งที่เก้าหนุ่มโลขวดบวกโกยเทวดานะครับเฮ้ยเป็นตาไปเชียนนะครับบอไลโกยสิไลไผ่นะครับบั้งที่สิบนะครับสายพินนะครับตติตงนะครับผมบั้งที่สิบเอ็ดศรีธนนชัยนะครับโอ้ยเสียซ้ำๆกันเบิดสุบังนี่เฮ้ยน่าจะนะครับผมหวานจ้วยนะครับบั้งที่สิบสองหลานปู่ยมอันนี้ก็บนธรรมดาเด้อสิบอกให้หลานปู่ยมก็ได้บั้งที่สิบสามอเฉลิมพลนะครับของแท้มื้อนี้นะครับให้ไปเบิ่งกันนะครับบั้งที่สิบสี่เล้งนำชัยบั้งที่สิบห้าเก่งเจริญนะครับเก่งเจริญกับบอธรรมดาคือกันนะมึงหลอดบอกได้เลยนะครับผมเอ่อบอธรรมดามื้อนี้นะครับเก่งเจริญให้ไปเบิ่งนะครับบั้งที่สิบหกเทพโจโฉอันนี้แห้งเป็นตาหักข้างนะครับเป็นตาหักแห้งนะครับบั้งนี้นะเป็นตาเชียนะครับเทพโจโฉนะครับผมสี่ร้อยทอใดนะครับคิดเอานะครับ บั้งที่สิบเจ็ดกองฟ้านะครับพระเอกใหญ่ในสนามเลยทีเดียวนะครับไอ้กล้องรูปหล่อหน้าตาดีดูมิชาตระกูลนะครับพระเอกใหญ่จากเมืองเคาะนะครับไปที่เก่งอยู่นะครับอ่ะไปลุ้นไปเชียร์นะครับราคาเบบี้เบบี้นะครับบั้งที่สิบแปดนะครับหนุ่มเมืองศรีอันนี้ก็บ่ธรรมดานะครับให้ไปเบิ่งนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับสอบุญโฮมบ่แตกได้หลายนะครับได้หลายหรือไม่โปรดติดตามนะครับบั้งที่ยี่สิบนครหลวงนะครับผมนครหลวงนี่ก็เป็นไฟที่ของหลอดแอบแซบอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นไฟแอบแซบนะครับผมบั้งที่ยี่สิบเอ็ดน้องแพรแลวานะครับน้องแพรวานั่นเองนะครับผมอ่ะไปเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับติดตามลำตัวอย่างใกล้ชิดเลยนะครับน้องแพรว่าน่าสนใจนะครับบั้งที่ยี่สิบสองนายกสิทธิ์สั่งลุยห้ามมันเข้าไปนะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับ ชีวิตจะรุ่งอย่าดุ้งกับแกอย่ายุ่งกับแกแดหนึ่งนะครับผมบั้งที่ยี่สิบสี่ชีวิตจะรุ่งอย่ายุ่งกับแกแดสองนะครับผม <laughs> แตะบ่ได้นะครับผม <laughs> จากทางใดบ่ฮู้นะครับผม <laughs> เป็นตาญาตินะครับผมบั้งที่ยี่สิบห้าสิงห์ขนองนานะครับผมอ่ะไฟล่าสุด <laughs> ไฟล่าสุดจำบ่ได้นะครับจักสีบ่เฮ็ดหยังเด้กรรมการนี่ก็สุดยอดอภิมหาอมตะนิรันดร์การเลยนะครับยิ่งใหญ่อลังการเลยพอแดนะครับ กรรมการแกแดนะครับไอซี่มงนะครับผมอ่ะไอแท่นไอหลอดเทพกะทินะครับกะทิทองคำนั่นเองนะครับผมฮอตเหลือเกินช่วงนี้นะครับผมสุดยอดกรรมการอีหลีนะครับไปให้พี่ให้น้องไปเชียร์กันนะครับมาตรฐานสูงนะครับกับค่ายบั้งไฟกับมาตรฐานสูงนะครับกรรมการก็มาตรฐานสูงนะครับทีมผู้จัดก็มาตรฐานสูงคือกันนะครับผมให้พี่น้องไปให้กำลังแรงใจกันนะครับค่าเข้าชมสามร้อยเพียงเพียงนะครับผมเบิ่งแล้วเทียบกับรายการบั้งไฟนี่ คุ้มค่านะครับคุ้มค่าเหลือเกินบั้งไฟยี่สิบห้าบั้งนะครับสุดยอดนะครับตกบั้งละจักบาท <laughs> ถึกๆหนึ่งนะครับบอกพี่บอกน้องเลยนะครับนี่หน่อยหนึ่งนะครับผมว่าสุดยอดนะครับลุงหลอดเห็นก็ตื่นเต้นตามนะครับผมว่าสิเป็นจังใดนะครับโปรดติดตามนะครับผมมาคันเห็นลุงหลอดอยู่หน้าฐานก็จังไปทักทายกันนะครับคันบ่เห็นละกันแล้วนะครับผมมื้อนี้ลุงหลอดอาจจะปลอมตัวไปก็ได้นะครับผมคันเปิดเผยตัวบ่มีไผเสียนำนะครับเขาญาตินะครับผม <laughs> เขาฮีโตนลุงหลอด <laughs> บ่อยากได้กับลุงหลอดนะครับผมฮีโตนนะครับผม <laughs> อ่ะหากข้อมูลนะผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณข้อมูลจาก FC ส่งมาให้โปรโมทให้นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ